ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับสองบาทนะครับ เหรียญสองบาท เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ สีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ของ ยู เอ็น ซี นะครับ ผลิตนะครับตัวเลขผลิตน้อยมากนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเหรียญสองบาทเป็นเหรียญของสกุลเงินบาทนะครับที่ใช้นะครับ ที่ใช้ในประเทศไทย เป็นเหรียญกษัตริย์หมุนเวียนนะครับ ชนิดสองบาทนะครับ ในชุดปัจจุบัน มีด้านหน้านะครับเป็น ภาพบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ อ่า ครับ อันนี้คือด้านหลังนะ ก็ค่อนข้างที่จะหายากจริงๆนะ นะครับ เป็นเหรียญสีเงินนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นภาพรูป พระบรม บรรพตนะครับ วัดสะเกศนะครับ ราชมหา วิหารนะครับประกาศออกใช้เมื่อวันที่สิบห้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ จนวันที่ห้านะครับกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดได้มีการนำเหรียญกษัตริย์สองบาท รูปแบบใหม่ออกมาใช้นะครับ คือรูปแบบใหม่ก็คงจะเปลี่ยนเป็นสีแล้วนะครับทีนี้เปลี่ยนเป็นสี ออกเหลืองนะครับ นี่คือ เหรียญสองบาทสีเงินนะครับก็คงจะเปลี่ยนเป็นสีในลักษณะของเหลืองในลักษณะนี้ นะครับเหรียญสองบาท ก็จะเปลี่ยนเป็นสีในลักษณะนี้ ที่เปลี่ยนเป็นในลักษณะนี้ก็ มุมมองนะครับก็จะมองในเชิงของแบบเวลาเรา เงินบาทกับเงิน สองบาทนะครับมันก็ความโตมันก็ ถ้าบอกว่าโตกว่ากันไหมก็ไม่โตกว่ากันมากเท่าไหร่นะครับ มันใกล้เคียงกันประมาณสองมิลนะครับโตมันสองมิลหรือมิล ก็เลยทำยังไงที่จะ ให้พวกเราสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าเออเหรียญสองบาทกับเหรียญบาทไม่ต้องเพ่งเล็งนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเหรียญสองบาทขึ้นมาเป็น ในลักษณะจากสีเงินก็เป็นสีออกมาทองเหลืองนิดนึงนะครับ นี่คือวิธีการนะครับที่ในการเปลี่ยนแปลงนะครับสองบาทเนี่ยปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเนี่ยราคาจะเท่าไหร่นะครับแล้วน้ำหนักจะอยู่ประมาณไหนนะครับนะครับ เหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบนะครับ ก็อยู่ในราคาสองร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะอยู่ในราวๆนี้นะครับแล้วแต่ว่า แต่ละเพจหรือว่าแต่ละเว็บไซต์ การค้าขายมันก็แตกต่างกันไปก็แล้วแต่ลูกค้านิยมตรงเพจไหนนะครับ เพจนั้นก็อาจจะถ้ามีลูกค้าเยอะก็อาจจะแพงขึ้นหน่อยนะครับถ้าลูกค้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็เพจนั้นก็จะลดหลั่งลงมาก็แล้วแต่นะครับ แต่ต้องมีผ่านการใช้งานนะครับแต่เหรียญที่ผม ได้มาเนี่ยมันผ่านการใช้งานแต่ สภาพมัน ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยหมายความว่าเหรียญนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญที่ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเหรียญที่ถ้าผ่านการใช้งานว่าสัมผัสสัมผัสมาน้อยนะครับครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ สี่จุดสี่ กรัมนะครับ ของเหรียญ ซีนะครับ สองบาทปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบนะครับราคานะครับถ้าอ้างอิงตามเพจนะครับ หรือตามเว็บไซต์นะครับก็จะอยู่ที่ สองร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้ รีวิวเหรียญสองบาทก็ค่อนข้างที่จะนอนไม่ค่อยหลับก็เลยมารีวิว ให้พี่ๆน้องๆได้ ชมกันนะครับก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจหาเหรียญใหม่ๆมาหรือว่าเก่าๆที่หายากสักนิดหนึ่งแต่ก็ยังพอมีครับนำมารีวิวแล้วก็บอกข่าวสารให้กับพี่ๆน้องๆว่าเหรียญนี้มันมีจริงนะครับก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ